ปลายเดือนที่แล้วแวะปตทเส้นเอกชัยเจอโลตัสคันงามนึกถึงคุณวัน แล้วก็เจอคุณวันจริงๆนะครับ
หึ
อืม
ดีใจที่ได้เจอทีมงานว่าไปทักทายว่าเป็นเอฟซี
อืม
นะครับ แต่เกรงใจไม่กล้าคุยนานเสาร์ที่แล้วตั้งคำถามไม่ทันนะครับ
ครับ คร
ครับ
อ่าส่วันคำถามวันนี้คือเกี่ยวกับ
บ
Subaru คำถามแรกอยากถามว่าเพราะเหตุใดจึงเลือกประกอบ Forester แต่ส่วนตัวแกชอบ Outback นะครับคำถาม สอง จาก สอง รุ่นด้านบนเนี่ยสมรรถนะแตกต่างกันมากไหมครับ
อ่ะ
คือที่ประกอบ
อืม
Subaru
Subaru ในไทยตอน
อืม
อืม
นั้นเนี่ย
เออ
ครับ
คือเขามองว่ามันจะเป็นโรงงานที่เป็นฐานในการผลิตรถในอาเซียน
Forester
ซึ่งจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็น Subaru Forester โมเดลเดียวหรอก
อืม
เขาก็คงจะมองไว้หลายๆรุ่น แต่ปัญหามันก็คือว่าอย่างที่เราเห็นกันก็คือ
อืม
ยอดประกอบมันน้อย
ยอดมันน้อยเพราะมันไปไปโดนช่วงโควิดตอนนั้นเนี่ย Forester สองพันสิบเก้า Gen ห้า ในบ้านเราประกอบที่โรงงานลาดกระบังมีบางเดือนเนี่ยยอดแบบกำลังแซง ซี อาร์ วี แต่พอโควิด
เออ
มา
ครับ เป็นไง
มาปุ๊บหลังจากนั้นเงียบกริบ
ปึ๊บ
กริบ
แย่เลย
แล้วก็มาเจอเนี่ยหลายๆอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่คุ้มที่จะทำโรงงานแบบนั้นต่อ
ครับ
อืม
เออ
จริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นทั้ง Forester ทั้ง เอ็กซ์ วี ก็ได้เพราะ เอ็กซ์ วี ก็ตอนนั้นก็ประกอบอยู่ที่โรงงาน ที ซี เอ็ม เอ ที่มาเลเซียก็เป็นโรงงานของตันจงตอนนั้น
ครับ ครับ
อืม
โรงงานนั้น Subaru ไม่ได้ถือหุ้นด้วยแต่โรงงานที่ไทยเนี่ย
อืม
Subaru ถือหุ้นด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็คือสาเหตุว่าทำไมประกอบที่ Forester ก่อนเพราะยอด Forester มันก็น่าจะดีแล้วมันก็ดีแบบนั้นจริงๆ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเทียบระหว่าง Forester Outback แน่นอน Outback มันคือ flagship
อืม
แล้วมันเป็นโมเดลที่อ่ามันไม่ใช่ เอส ยู วี แบบจ๋าๆมันจะเป็นพวกอ่า
อืม
แวกอน
wagon ที่เป็นทรง
อืม
เออ
crossover ขึ้นมาซึ่งมัน
แวกอนยกสูง
ต่อยอดมาจาก Legacy
อ่
อืม
มันก็จะเป็น segment นั้นนะครับเพราะฉะนั้น
า อ่าฮะ
อืม
งานประกอบความแข็งแรงของแพลตฟอร์มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เออ
Outback มันก็จะได้เปรียบกว่า Forester
ครับ
แต่ Forester Gen ใหม่นั้นก็
ก็ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน
วะ
เนี่ยฮะแม่
พูดซะ Easter egg
ทิ้ง ไว้เป็นปริศนา
อันนี้ฉันฉันไปนั่งที่ญี่ปุ่นมาเนี่ย
อ่า
ครับ
interior โอเคขึ้นมาก
อืม
แต่ถามว่ามากถึงขนาดที่แบบโดดขนาดนั้นไหม
ยังไงก็เทียบ Outback ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ยังเทียบ Outback ไม่ได้แหละ
ใกล้มากใกล้เอาแบกมาก
อ่ามันถือว่าใกล้มาก
ใกล้เอาแบก
อ่
อืม
ขึ้นเยอะ
อืม
า
อืม
นะ
แล้วมันไม่ใช่แค่
อ่ะ
ครับ
ภายในอย่างเดียว
ครับ
อ่า
งานวิศวกรรมด้วย
เดี๋ยวรอ
ใช่
เดี๋ยวรอฟังแล้วกันนะครับ
ไม่นานเกินรอค่ะ